ใส่แล้วใส่
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
เออ ขอโทษครับ
โอ้ยเดินชนฉันแล้วจูบฉันเหมือนกับในละครเลยนะเนี่ย
เอ้ยระวัง
เออ
เอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ
เอ้ย
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึง1 ล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึง1 ล้าน sub ด้วยกันนะ
สรุปไงยาโตะเรื่องของเราอะสรุปแกเอาไง
เอาไงแกถามได้ไงวะก็เคยกันแล้วดีกว่าก็ต้องแก้ผ้าก่อนนะอย่างแรกแล้วก็คุยกันว่าจะเป็นห้องแกหรือห้องฉันก็แค่นั้นเองแกก็เคย
โอ้ยก็เพราะว่าแกชอบติดเล่นอะไรแบบนี้ไงไม่เคยจริงจังอะไรสักอย่างฉันถึงได้อยากจะเลิกกับแก
โอ้ยอย่ามาพูดข้ออ้างเลยที่แกอยากจะเลิกกับฉันน่ะเพราะว่าแกหมดรักฉันแล้วต่างหาก
เอาจริงๆแกก็ดูเหมือนไม่ได้รักฉันแล้วเหมือนกันนั่นแหละนะ
แกรู้ได้ไงแกอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเว้ย
นี่ไอ้คำพูดอ่ะมันอาจจะหลอกได้นะเว้ยแต่การกระทำอ่ะมันหลอกกันไม่ได้เว้ย
ถึงยังไงก็แกจะมาโทษฉันไม่ได้นะเว้ยเพราะแกเองเป็นคนมาบอกเลิกฉันตอนนี้อย่ามาเกลียดฉันทีหลังแล้วกัน
นี่ยาโตะเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันมาด้วยฉันว่ามันดีมากๆเลยว่ะดีกว่าตอนที่เราเป็นแฟนกันอีกฉันรู้นะว่าแกเองก็คิดเหมือนกันกับฉันอะเพราะงั้นอะฉันคิดมานานแล้วนะเว้ยยาโตะ ฉันว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเถอะนะ
เอาจริงๆฉันก็รู้แหละว่าตอนเป็นเพื่อนกันมันดูมีความสุขกว่าแต่แกคิดจริงๆเหรอวะว่าหลังจากที่เลิกกันไปแล้วอ่ะมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อ่ะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้อ่ะมันจะเป็นไปได้ไงกันวะ
เป็นไปได้ดิวะฉันเองก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรแกนะเว้ย
แล้วแกทนได้เหรอเกิดว่าวันหนึ่งฉันไปมีแฟนใหม่
ทนได้ดิวะในฐานะเพื่อนอ่ะฉันจะยินดีกับแกด้วยซ้ำว่าแต่แกเหอะถ้าเกิดวันหนึ่งฉันมีแฟนใหม่ แกจะทำใจได้ไหมล่ะ
เฮ้ยก็ ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆฉันก็ทำใจได้
ถ้างั้นก็โอเค งั้นเราสองคนกลับมาเป็นเพื่อนกันนะแก ไม่โกรธไม่เกลียดเลยฉันนะเว้ยยาโตะฉันยังอยากเป็นเพื่อนกับแกนะเว้ย
เออไม่โกรธไม่เกลียด กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ดี
อืม ก็เรื่องราวที่ผ่านมาของเราสองคนก็เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยกันเนาะ
เออรู้แล้วนะโชคดีนะเว้ยต่อจากเนี้ย
อืมแกเองก็เหมือนกันนะ
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะไปรักใคร ไม่ดีพอจะยืนข้างเธอวันนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้ว
ใส่แล้วใส่
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่
เออ
เออ ขอโทษครับ
โอ้ยเดินชนฉันแล้วจูบฉันเหมือนกับในละครเลยนะเนี่ย
เออไม่ใช่หรอกครับพอดีว่าผมทำคอนแทคเลนส์หายครับก็เลยมองไม่เห็นขอโทษนะครับที่ผมเดินชนแล้วก็
เอออืมนี่ ว่าแต่ นายเป็นเด็กใหม่เหรอทำไมถึงใส่ชุดเนี้ย
อ๋อใช่ครับผมเพิ่งย้ายเข้ามาที่โรงเรียน nnext วิทยาครับนี่เป็นชุดโรงเรียนเก่าผมนะครับผมวันนี้ผมเพิ่งมาเรียนวันแรก
อ๋อแล้วอยู่ชั้นอะไรอ่ะ
อยู่ม.4/3 ครับ
รุ่นเดียวกันนี่งั้นฉันชื่อยาโตะนะอยู่ม.4/1อ่ะ
อ๋อสวัสดีครับยาโตะ
เฮ้ยไม่ต้องหวัดดีครับหรอกนะ
อ๋อ <chuckles>
ว่าแต่แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อแม็กซิม จะเรียกสั้นๆว่าแม็กก็ได้
เรียกว่าแม็กไม่เห็นพอเลยเรียกที่รักได้ไหมล่ะ
อ่ะอ่าฮะ
<laughs> ล้อเล่นน่ะ
อ๋อ
ที่บอกว่าจะเรียกที่รักอะล้อเล่นแต่ที่บอกว่ารักอะเรื่องจริงนะ
อืมอื้อหือ
เออว่าแต่เย็นนี้เลิกเรียนแล้วไปไหนต่อไหมล่ะ
ก็เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านไง
นี่เป็นเด็กใหม่อ่ะไม่หัดไปทำความรู้จักกันบ้างเหรอ
เออก็ทำความรู้จักอยู่นี่ไง
ไม่ใช่แบบไปดูหนังไปกินไอติมแล้วก็ไปเที่ยวเล่นกันหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ย
เออนั่นมันไม่ใช่วิธีทำความรู้จักแบบเป็นเพื่อนกันมั้ง
ก็ใครบอกว่าจะทำความรู้จักเป็นเพื่อนจะทำความรู้จักเป็นอย่างอื่นอ่ะ
เออ เอาจริงเหรอเนี่ย
อืมฉันเพิ่งเลิกกับแฟนมาอยากมีแฟนใหม่แล้วพอดีเจอนายปุ๊บก็ตกหลุมรักเลยว่ะ
เอ้ยบอกกันแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> เอาเป็นว่าตอนเย็นน่ะเดี๋ยวไปยืนรอที่ล่างบันไดแล้วกันนะ
เออเออ
จะน่ารักเบาๆหน่อยคนทางนี้ก็ข้างรักไม่ไหวแล้วได้โปรดอย่ายิ้มบ่อยคนทางนี้ก็ลงให้เธอไปแล้วฉันยกให้เธอและเป็นคนพิเศษรับรอง
เฮ้ยโตแล้วอ่ะ
เอ้ยระวัง
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ
เอ้ยโอ
เอ้อเป็นอะไรมากไหมครับ
ย ก็ไม่เป็นไรหรอกจุกๆนิดนึง
โอ้ยขอโทษนะครับพอดีบันไดมันลื่นแล้วผมก็พลัดตกลงมาครับ
ไอ้บันไดเนี่ยเขาไม่ขึ้นกันแล้วเขามีลิฟต์ขึ้น
อ๋อ เหรอครับผมก็คิดว่าจะขึ้นไปดูวิวซะหน่อยขอโทษอีกทีนะครับผมเป็นเด็กใหม่อ่ะไม่รู้ว่ามันมีลิฟต์ก็เลยทำให้คุณเจ็บตัวไปด้วยเลย
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่หรอกแต่ ของนายใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอย
น้อยๆก็เจ็บเลย
เอ ย
เออนี่ว่าแต่เด็กใหม่อยู่ห้องอะไรหรอ
อยู่ม.4/3ครับ
อ๋อเราอยู่4/2นะเราชื่อวูฟว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อแม็กครับ
อ๋อ ว่าแต่ทำไมถึงนี่ย้ายมาโรงเรียนนี้อ่ะย้ายมาคนเดียวเหรอมีเพื่อนมาไหม
ย้ายมาคนเดียวครับพอดีพ่อกับแม่มาซื้อบ้านอยู่แถวๆนี้ครับก็เลยย้ายโรงเรียนแถวนี้ใกล้บ้านดี
อ๋อ
เออคุณวูฟครับเมื่อกี้เห็นคุณวูฟดูดอกไม้ชอบดอกไม้เหมือนกันเหรอครับ
อืมนายเห็นโลดนี้ไหมโลดเนี้ยฉันน่ะมาโลดน้ำทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยนะจนมันออกดอกสวยงามมากเลยเนี่ย
ดีจังเลยนะครับผมเองก็ชอบดอกไม้เหมือนกันถ้าเกิดคุณวูฟไม่มารดน้ำดอกไม้คงไม่งดงามแบบนี้แน่เลยครับ
นี่นายเองก็ชอบดอกไม้เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับบ้านผมอะทำธุรกิจขายดอกไม้นะครับผมก็เลยชอบดอกไม้มาตั้งแต่เด็กเลยอะ
จริงเหรอว่างๆขอไปเที่ยวบ้านนายบ้างได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยววันไหนว่างบอกผมเลยนะเดี๋ยวผมเอาดอกไม้ให้ด้วย
อือฮึ ให้ฉันใน ฐานะอะไรหรอ
เออก็แค่ให้เฉยๆอะครับคุณวูฟ
เอออืม ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้ฉันไปรอนายที่บันไดนะ
อ่ะฮะไม่ไหนหรอครับ
นายต้องพาฉันไปทำแผลดิเจอกันนะ
ฮะเออ
ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเรา
เออเอ้ยไอยาโตะ
หึ
แกมาทำอะไรแถวนี้วะ
เอ้า แกนั่นน่ะ
เออ หวัดดี
เอ้าหวัดดีนาย
เออแม็กรู้ใจบุ๊บด้วยเหรอ
เออ
เอ้ยไอยาโตะแกไปรู้จักเขาได้ไง
ฉันดิต้องถามแกแกไม่รู้จักแม็กได้ไงวะ
เออคือเรารู้จักทั้งสองคนแบบเออบังเอิญบังเอิญหน่อยทั้งคู่เลยอ่ะ
ฮะอย่าบอกนะว่าเหมือนกับเราเลยอะ
เอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
หึก็ดีนึกว่าได้รู้จักไอยาโตะเหมือนกับตอนที่ได้รู้จักฉัน
เออก็ไม่เหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละ
นี่แต่ฉันแนะนำให้นะแม็กอย่าไปรู้ใจหมอนี่เลยมันเป็นพวกแบบลังเลอะกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย
เอ้าไอยาโตะอะไรของแกวะไหนว่าจะเป็นเพื่อนกันนะ
ก็เป็นเพื่อนแล้วฉันไม่ได้อะไรก็แค่บอกความจริงกับแม็กเขาไง
ก็ได้ ถ้างั้นนายฉันว่านายอ่ะอย่าไปรู้ใจยาโตะนี่เลยไอเนี่ยมันเป็นคนไม่เอาไหนทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างทำอะไรพูดอะไรก็กลายเป็นเล่นหมดรู้จักคนแบบเนี้ยมีแต่พาไปลงนรก
เฮ้ยทีเมื่อก่อนยังบอกว่าขึ้นสวรรค์เลย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวก่อนนี่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจไม่ผิดนายสองคนเป็นคู่กัดกันเหรอเนี่ย
ก็ไม่เชิงหรอกคือเราสองคนเคยคบกันอ่ะ
ฮะ
อืมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้เราเคลียร์กันแล้วเรากลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วตอนเนี้ยฉันโสด
เฮ้ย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 ไอยาโตะอย่าบอกนะว่าแก
เออ
จะจีบแม็กกันเหรอ
เฮ้ยคุยกันแล้วนะเว้ยจะมาหึงไม่ได้นะ
หึงดิหึงเว้ย
เอ้ยทั้งสองคนอย่ามาหึงกันเพราะผมเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดิแกหึงได้ไงวะก็ตกลงกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนกัน
ที่ฉันบอกหึงอ่ะฉันไม่ได้หึงแก ฉันถึงนายต่างหากเหรอแม็ก
อ่าฮะอะไรนะ เฮ้ยนี่ไอ้วูฟฉันเจอเขาก่อน
เจอก่อนแล้วไงวะของแบบเนี้ยมันอยู่ที่แม็กเขาต้องตัดสินใจไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ ถ้างั้นฉันกับแกมาลองดูกันว่าแม็กจะชอบใครบอกก่อนนะเว้ยอย่ามาโกรธกันทีหลังนะ
ฮะอย่างแกฉันรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วไม่กลัวหรอกเว้ยมา
อะไรของทั้งสองคนเนี่ย พวกเราจะจีบนายไงแม็ก
อืม
ฮะ
น่ารักเกินปุยมุยโอ้ยนี่คนอะไรยิ้มที่ทำเอาละลายละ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 ลายหมดแย่โอ้ยน่ารักเกินไปไหมโอ้ยแบบใจฟูไม่ไหวเพลอสบสายตาที่ไร มัน